สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ หลังจากห่างหายไปหลายวันนะคะ แอดไม่สบายเนาะ ก็เพิ่งจะมาให้คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ รวม3ลาวนะคะ ของวันที่ 28 เดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ ลาวทีวี ลาวสตาร์ ลาวสามัคคีนะคะ ใครที่ฟังคลิปจบนะคะ ล่าสุดที่แอดลงให้เนาะ แอดก็บอกไปในคลิปนะคะ ว่าแอดไม่สบายเนาะ หายไปหลายวันเลยนะคะ เพื่อนๆจะ หลังจากตัวร้อนนะคะ ก็มามีไอเนาะ ไอนี่ก็ทรมานมากแล้วก็ วันก่อนก็มาหูดับนะคะ หูข้างซ้ายดับนะคะ น่าจะเกิดจากที่เราไอมากนะคะ หูข้างในก็เลยอักเสบนะคะ แต่ก็ยังรักษาอยู่นะคะ หูดับหูไม่ได้ยินนะคะ เพื่อนๆจ๋าทรมานมากนะคะ หูข้างซ้ายนี่จะหนักมากนะคะ เวลาเราพูดมันก็จะหนักๆเหมือนกับน้ำเข้า แต่ก็ไม่ใช่นะคะเพื่อน แต่มันจะดับไปเลยนะคะ ใครเคยเป็นบ้างก็น่าจะรู้เนาะ มาตามต่อนะคะ ลาวทีวีนะคะ เพื่อนจ๋าวันนี้งวดแรกนะคะ ขอให้ปังๆนะคะ เมื่อวานก็ลงแนวทางลาวฮานอยนะคะ ในกลุ่มให้เนาะ ก็ได้กันไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ ให้ไป5คู่นะคะ วันนี้ลาวทีวีนะคะ แอดให้เด่นที่3และ9วิ่งรูดนะคะ ชื่นชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวเด้อ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ อันนี้แอดปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแอดอยากจะคุยกับเพื่อนๆพี่ๆ FC นะคะเนาะ แอดก็ไม่ได้คุยหลายวันก็คิดถึงเด้อพี่น้องจ๋า อย่าฝ่าวนี้กันเด้อพี่น้องจ๋า เปิดให้นะคะ ต่อไป N N N นะคะ ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์นี้แอดให้เด่นที่5และ6นะคะ วิ่งรูดค่ะ ตัวเจาะก็เน้นให้4ชุดนะคะ แล้วก็ชุดกันเน้นให้อีกชุดเป็น5ชุดนะคะ วันนี้แอดไม่ได้ทำตารางให้นะคะ ดูไปก่อนเนาะ บางคนก็บอกว่ามันเยอะเกินนะคะ ทั้งตัวเลขทั้งตัวตารางไม่รู้จะเอาตัวไหนเนาะ แอดก็เลยตัดออก แต่ก็มีหลายๆท่านนะคะ ชอบในตารางนะคะ หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางก็มีโชคมีลาภกันเนาะ บางคนก็อยากจะให้แอดลงทั้งตารางให้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่แอดเจาะให้บางคนก็ไม่ได้เอา เขาก็ไปจับในตารางเขาก็ได้แต่บางทีก็ได้3ตัวนะคะ 3ตัว2ตัวเนาะ แล้วแต่โชคแต่ดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคีให้เด่นที่3และ9นะคะ วิ่งรูดค่ะ วันนี้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางนะคะ วันนี้เสียงดีขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็จะได้พูดคุยกัน หลายๆคลิปนะคะ แต่หูนี่หนักมากนะคะ ไม่รู้พูดหนักไปหรือเปล่านะคะ พูดเสียงดังไปหรือเปล่านะคะ หรือว่ายังไงเนาะ แล้วก็เหมือนกับเวลาพูดเองนะคะ เหมือนกับไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะคะ เพื่อนจ๋า แต่ก็ยังรักษาอยู่นะคะ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกันทุกๆท่านนะคะสำหรับเลขธูปนะคะ เลขธูปแอดให้เฉพาะในกลุ่มนะคะเพื่อนๆใครที่สนใจเลขธูปอยากได้เลขธูปนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เนาะ แต่ว่าช่วงนี้แอดไม่ค่อยจะรับนะคะเพื่อนจ๋าเพราะว่าแอดก็ ทำเป็นแบบครอบครัวนะคะ อยู่ในกลุ่มเนาะ แต่ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ 0925781623 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อ การเปิดเห็นเนาะการเปิดการมองเห็นนะคะเพื่อนอ๋อพูดผิดแล้วเนาะเพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ คลิปจะได้กระจายนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ขอให้เฮงปังๆกันทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า